ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ผมได้เกม Total Best Best Room and Rush นะฮะก็เป็นเกมไปจนภัยในห้องน้ำนะครับ ก็โอเค เล่นมาสักพักแล้วนะครับนะเป็นเกมกวนตีนกวนตีนเกมหนึ่งที่ทำให้คนสติเสียได้ไปเลยทีเดียวนะฮะ ยี่ชนะเว้ย โดยที่จะมีขี้เป็นหัวใจเราเนาะโอ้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  กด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 นิ้วหัก เฮ้ยไม่ได้เว้ย เฮ้ยอันนี้อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย ถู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  ด่านง่ายๆมาค่อยดีหน่อยนะฮะ เนี่ยด่านนี้โคตรยากเลย บางทีเก็บจับจับไม่ได้ มือเป็นง่อยแล้วอะ เฮ้ยอย่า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 ทันครับทัน บางด่านมันก็เอ้ยโอ้โหด่านนี้ยาก ผ่านครับผ่านใช้โปร อืออือ เอ้ยผ่านแล้วเว้ยผ่านแล้วเว้ย เฮ้ยอะไร โจลงน้ำแม่งอ่ะผ่านเฉยเลย อันนี้อะไรอะไร ตีน ตีนคู่ เฮ้ยกิ้ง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 ดิกิ้งดิ กิ้งดิกิ้งดิเออ เฮ้ยเออเออเออไอ้ด่านนี้อือ ก็เล่นไม่ค่อยเซียนมากนะครับตอนแรกก็แค่ฟุกฟุกผ่านมาเฉยๆ เฮ้ยสลับอีกแล้วเว้ย เออทันทันทัน ยังทันอยู่ยังทันอยู่ เออสบู่ตัน มาครับมาครับ สิบเอ็ดแล้วเว้ยสิบเอ็ดแล้วเว้ยอ่ะเอาอีกแล้ว ตีนตีนอุ้ยอุ้ยโอ้โหพลาด อ้า เอาใหม่โอ้โห ว้าว you get tissue หกอัน เอาไปทำหอกอะไรได้วะเนี่ย เอาอีกแล้วเฮ้ยยังเว้ย เฮ้ยอย่าหลับอย่าหลับดิเฮ้ยอย่าหลับดิจอน อย่าหลับดิจอนโหมันเกือบล้มแล้วไง เกือบได้ไปดีแล้วจอน อันนี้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 ต้องหาห้องน้ำว่าง นี่พอดีพอดี เฮ้ยอันนี้อันนี้ยากเว้ย เฮ้ยอย่าเว้ยเด้ เฮ้ยฟิวลงน้ำเออ ทำไมเมื่อกี้ทันแล้วมันยังผ่านอยู่เด้อ เอาเดี๋ยวจอนจอนอย่าหลับดิจอน จอน เออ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 โอเค เมื่อกี้เล่นนะเมื่อกี้เล่นเล่นเฉยเฮ้ยขี้ขี้ขี้เออขี้ตูดตูด speed up มา เฮ้ยหาห้องว่างอีกแล้ว โอ้โหทันทัน ไม่ได้แอมล็อกไม่ได้แอมล็อก เฮ้ยทำความสะอาดโอ้โหหยิบแปรงไม่ทันอืม เอาดันง่ายๆมาเลยหนู เออตอนนี้อะไรง่ายโอ้สบู่อุดตันอีกแล้ว สบู่ไปอุดท่อตันนี่ไงวะ เฮ้ยขี้ขี้ขี้จะออกแล้วเออ ในเจ็ดแล้วเว้ยเจ็ดแล้วเว้ย อันนี้สีเขียวเอ้ยเจอเลยเปิดมาเจอเลย โชคดีว่ะ กดดิกดดิ โอ้โหคราวนี้ปลา ปลาอะไร ปลามีแต่กระดูกอุดตันส้วม เออ เฮ้ยวินสิบเลยเว้ย เอาไปแล้วเอาได้จอนจอนเฮ้ยชื่อจอนป่าวะเออจอนจอนจอนรับจอนรับเออจะล้มจะล้ม เฮ้ยบางทีก็ยากนะครับ ถึงเป็นละ นะสีเขียว เออพอดีง่ายๆนะครับต้องอย่างนี้ดีหนู speed up แล้ว วิน รับกระดาษ no ได้แล้ววะ pass level ห้า you will get สิบสี่ป่ะ ใช้ดีไหมเนี่ย ไม่ใช้นะครับเสียดาย โอ้ได้ทิชชู่หกอันอีกแล้ว ไหนมา shop ดิทำอะไรได้บ้าง Lucky Swing โอ้โหสวิงฟรีที่เฉพาะตอน login เท่านั้น นี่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 ต้องนี่ต้องนี่ นี่ซื้อได้ เย้ โอ้โหขายได้เป็นเงินอ่ะไม่ใช่นี่หว่า อ๋อแปดเปอร์เซ็นต์ ทำอะไรได้อ๋อ เพิ่มให้มาอีกอีกสักตาครับอีกสักตาเฮ้ยผิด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 โอ้โห ทันพอดีว้าว เอ้ยเป็ดอุดตัน นอกจากจะมีปลาอุดตันกับสบู่อุดตันแล้วมันยังมีอะไรอุดตันอีกอะปลาลงพื้น ตั้งใจนะครับมา เอ้ยผู้หญิงเอ้ยเอ้ยผู้หญิงผู้หญิงถูกแล้วผู้ชายเออ เกมนี้มันต้องใช้ทักษะไหวพริบที่ดีนะฮะ วิธีปฏิภาณวิธีปฏิภาณวิธีปฏิภาณมา ไหวพริบปฏิภาณ ขี้ ขี้ขี้จะตัวเออ เดี๋ยวนิ้วหักอีกต้องตั้งใจกด เดี๋ยวคนกดไม่นิ้วหักตาย เอ้ยยัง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  เฮ้ยผ่าน level up เอาอีกละ ตีนคู่ตีน รู้สึกเหมือนเสียงเกมจะหายนะ หนึ่ง ก็ยังอยู่ครบเนี่ยนะ โอเคครับผมอาจจะคิดไปเองนะครับว่าเสียงเกมหาย พี่ผู้หญิง เออรอด แหมต้องใช้ทักษะอย่างสูงนะครับเกมนี้ สีเขียวสีเขียวสีเหลืองโอ้โหเกือบโดนแอมเลยเมื่อกี้ มาอะไรอีกอะ ไปชายคู่เออไม่ต้องทำอะไรเลยเย สิบสองแล้วเว้ยสิบสองแล้วเว้ย เอาให้ได้สักยี่สิบนะครับด่านนี้เออปากาอุตัน สิบสามแล้วเว้ย เฮ้ยกิ้งขี้เฮ้ยไม่ใช่กิ้งขี้เฮ้ยผิดทางผิดทางผิดเลนโอ้โหมาผิดเลนเฉยเลย เฮ้ยด่านยากว่ะผ่านนะ อ๋อใช้โปรนะครับจะจูผ่านเลยนะเฮ้ย เออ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 เกือบเกือบแล้วเกือบโดนแอมแล้ว ผู้ชาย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 ผู้หญิงไป ทันทันสิบหกด้วยสิบหกด้วย ทำความสะอาด เออว่ะยังไงผมก็ว่าเสียงหายดีครับเฮ้ยเฮ้ยทำสถิติแล้ว เอ้ยโอ้ กดไม่ติด เฮ้ยยูทำไมกดไม่ติดอ่ะ ตีนตีน ตีน โอ้โหทันเว้ยทันเว้ย level up level up ครับ อ้าวเอาหาทางอะไรเหรอ โอ้โหก็ไม่บอกกัน โอ้ แต่ก็ดีนะได้ชุดสิบสี่อัน มา พักกันตรงนี้แหละ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะก็สามารถไปตัวที่ Google Play นะครับ Mobile Gaming นะแล้วก็ App Store นะฮะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปผมก็กดไลค์ Subscribe และกดแชร์ให้ลูกหลานได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ